โอเคครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็วันนี้อยู่กับผม Aungpao Line Rangers อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะ มีคอนเทนต์นะครับในการเล่น PVP นะครับผมก็คือ การใช้ตัวชน 4 ตัวนะครับ บวกกับเจสสิก้าแสงนะครับที่ใกล้ max แล้วนะครับ ก็ตอนนี้เลเวล 220 นะครับ หรือบวก 16 นั่นเองนะครับ คือขาดกบ 4 ตัวก็จะ max แล้วนะครับผมจะลองเอาไปเล่นใน PVP นะครับผมโดยใช้แค่ 5 ตัวนี้นะครับผมตัวแรกเป็นเมลิโอดัส ตัวที่ 2 เป็นเอเลนนะครับ แล้วก็อินุยาชะกอบลินสเลเยอร์และเจสสิก้าแสงของเรานั่นเองนะครับผมแต่ว่าลีกที่ผมเล่นเนี่ยมันเป็นลีกไม่สูงมากนะครับ ผมก็เลยเอาคลิปนี้มาเล่นให้มันสนุกสนุกนะครับผมโอเค ก็อยู่ลีกทอง 3 เองนะครับ เพราะว่าไม่ได้เข้ามาเล่นเลยนะครับ ID นี้นะ โอเค ไปดูกันที่ทีมแรกนะครับผมเป็นทีมที่ มีตัวบินนะครับ ผมขอข้ามไปก่อนละกันนะครับ ทีมนี้นะครับผมโหตึงนะเนี่ยทอง 3เนี่ย คือทีมนี้มีบอสโหนี่นะบอสเคนะ แล้วก็บาวตัวโลกเจสสิก้าแสงของแม็กด้วยนะครับแม็กหมดเลยนะครับโยมิก็แม็กเบล ลีน่านะครับยิงเงินดาวินชีมีดีสกิลด้วยนะครับ คือทีมนี้เนี่ยผมว่าเรามีโอกาสแพ้นะครับผม แต่ก็ต้องรอดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับในการใช้แค่ 5 ตัวนี้ในการ PVP นะครับผม โอเค ก็กด auto คูณ 2ไปเลยนะครับ มาดูกันว่าเราจะไหวไหมนะครับ ใช้แค่ 5 ตัวนะ ขอใช้ไอเทมนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะ สู้ไหวด้วยนะครับผมตัวชน 4 ตัวแล้วก็เรามี damage หลักเป็นเจสสิก้าแสงของเรานั่นเองนะครับ โอ้มาเป็นขบวนเลยนะ เอเลนก็ข้ามยิกๆเลยนะครับไปยันหน้าป้อมก่อนเลยนะ ก็ เกมแรกนะครับ ชนะไปได้นะครับผมเดี๋ยวไปดูกันที่เกมที่ 2 นะครับ ผมขอข้ามคนไทยนะครับผม คนนี้ก็น่าจะคนไทยนะแต่ว่าไม่ได้ติดธงไทยนะครับอันนี้ผมไม่ถือละกันนะครับผมก็ทีมนี้ มีตัวแม็กแค่3ตัวเองนะครับคือบอสเคบาวไฟดาวินชีนะ ผม ตัวอื่นเขาไม่แม็กเลยนะโอเคลองดูนะครับโหเขาตัวก๊อปกี่ตัวเนี่ย1 2 3 4เขาเล่นตัวก๊อป4ตัวเลยนะครับมาดูกันว่าเราจะโดนก๊อปไปมากแค่ไหนนะครับ เขาเล่นตัวก๊อปปี้4ตัวเลยนะ auto คูณ2ไปเลยนะครับ โอเค ผมว่าเราน่าจะชนะสบายๆเลยนะ โดนพัดมานะครับโดนน้ำแข็งนะ นี่ ไปเลย เขาก๊อปเราไปได้เหมือนกันนะครับเนี่ยเอเลนเราหันหน้ามาแล้วนะโหก๊อปลงก๊อปลิ้นนะ ก๊อปไปเต็มเลย ก๊อปเอาเรื่องอยู่นะครับเนี่ย ไม่ธรรมดาเลยนะแต่เอเลนเราข้ามไปตีป้อมแล้วนะครับ คือตัวปลอมหรือจะสู้ตัวจริงนะครับผมก๊อปไปก็เป็นได้แค่ตัวปลอมนะตัวจริงมันโหดกว่าอยู่แล้วนะครับ โอเคเกมที่2ผ่านไปนะครับไปดูกันที่เกมที่3นะครับผมเราเจอคนไทยผมขอ รีนะครับผม ทีมนี้นะครับผมเขาไม่มีตัวแม็กเลยผมขอหาทีมที่ตึงกว่านี้นะครับ คนไทยนะ เดี๋ยวผมขอรีหาทีมที่แบบ ตึงๆหน่อยนะครับเพื่อทดสอบทีมนะ ก็ยังไม่เจอเลยนะครับ เพราะว่าเราอยู่ลีกต่ำด้วยแหละนะครับ เพราะว่าเนื่องจากเหตุว่าไม่ได้เล่นไม่ได้ดันลีกเลยนะครับโอเคทีมนี้โอ้โหเขามีตัวบินนะสิ เขามีตัวบินนะสิเราไม่มีคอนเทนต์ที่จะเล่นตัวกันบินไง ทีมไปกิดตึงจริงนะครับแต่เขาใช้ตัวบินนะ โอ้โห เดี๋ยวขอใช้เวลารีหานิดนึงนะครับผมโอ้โหคนนี้ก็คนไทยนะ ผมก็ไม่อยากตีคนไทยนะครับผม โอ้โหคนไทยบานเบอะเลยนะครับเนี่ย ขอรีหาอีกนิดนึงนะครับทุกคน โอเค ผมลองสู้กับทีมนี้แล้วกันนะครับ ซึ่งเขามีตัวอินุยาชาแม็กนะครับ บอสเคดุริยาง ก็มีเขาใช้มงด้วยนะ แล้วก็ใช้ตัวนี้มันชื่ออะไรนะ ริวนะครับ ริวอาว นะครับ โอเค ไปลุยกันเลยนะครับ เกมที่3นะ ที่ผมทำคอนเทนต์เล่น5ตัวแบบนี้ได้ก็เพราะว่าผมตกลงมาอยู่ลีกที่ต่ำนะครับ ผมก็เลย ลองคิดคอนเทนต์แบบนี้ขึ้นมานะครับ ผมว่ามันก็ค่อนข้าง โอเคเลยนะครับ เพราะว่าตัวชนเราเยอะนะ แล้วก็ตัว damage หลักเราก็มีเป็นเจสสิก้าแสงนะครับ ซึ่ง damage มันก็รุนแรงอยู่แล้วด้วยนะครับ โอเค น้ำแข็งลูกไฟไปเลย <coughs> ก็ชิดหน้าป้อมได้ขนาดนี้น่าจะชนะแล้วนะครับ ว่าเจสสิก้าเรามีตำแหน่งยืนแล้วนะ โอ้แต่บอสเคกับดุริยางเขาอึดมากเลยนะ บอสเคกับดุริยางเขาไม่ตายเลยนะครับ ตายยากมากนะ แต่คือปัญหาเนี่ยคือเอเดนเราข้ามไปตีป้อมแล้วนะครับ คือไม่สนใจแล้วนะ ทะลุไปแบบถึงป้อมเขาแล้วนะ ก็โอเคครับ ก็ชนะไปได้อีกหนึ่งเกมนะครับ ผมเลยไปดูที่เกมสุดท้ายเลยนะครับ โอเค คนไทยนะครับผมรีไปเลย ขอรีหารตึงๆนิดนึงนะครับผม ที่ไม่ใช่คนไทยด้วยนะ คือผมไม่อยากตีคนไทยนะครับ มันติดนิสัยมาจาก ID หลักนะ โอเค ID นี้แล้วกันนะครับผมก็เป็นเนเน่จัง ชินจัง เป็ด โดรันโจฮิเมะ ริวนะครับผมแม็กนะ6ตัวนะ แล้วก็มี เจมนะครับผมแล้วก็ในนี้มูลอะไรมูลเชคสเปียร์นะครับผมแล้วก็ บาวตัวตลกนะครับผมและมูลผีจีนนะ โอเคไปลุยกันเลยนะครับ5ตัวของเรา อุ้ยแต่ทีมนี้ผมว่าเราอาจจะแพ้ก็ได้นะเนี่ยตึงเหมือนกันนะเนี่ย โอเค auto คูณ2ไปเลยนะครับ จะดูจากตัวแม็กเขาก็อาจจะตึงก็ได้นะครับ โอ้ยผมว่าไม่ตึงแหละ <laughs> ขอถอนคำพูดนะครับผมขอถอนคำพูดนะโอ้โห รวดเร็วทันใจมาก โอเคผมขอถอนคำพูดนะครับทุกคนเมื่อกี้ผมตัดสินใจเร็วไปหน่อยนะ โอเคครับก็ ประมาณนี้นะครับผมมาเล่นบนลีกทอง3มันเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้นะครับมันเป็นลีกที่ เราไม่ควรจะอยู่นะครับแต่คือผมไม่ได้เล่นไงก็เลยตกลงมาอยู่เหลือเท่านี้นะครับผม ก็มีแต่ตัวชนจีจีทั้งนั้นเลยนะครับไอดีนี้แล้วก็เจสสิก้าแสงเนี่ย ก็เตรียมที่จะ max แล้วนะครับผมขัดกบอีกแค่4ตัวเองนะครับ ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ก็วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ